นี่ค่ะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักใส่จานไปเสิร์ฟเลยนะคะ ผัดพริกแกงไก่เป็นไงคะ ครัวต่างแดนนะคะ กินกันง่ายๆค่ะ เลิกงานมานะคะ เราก็กินกันง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ไปค่ะ ไปกินข้าวด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับไลฟ์สไตล์สมศรีสะใภ้ยูเคค่ะ วันนี้แม่สมศรีมาชวนกินอีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ ผัดพริกแกงไก่ค่ะเพื่อนๆค่ะมาค่ะ เลิกงานมานะคะ ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ หิวมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ สั่นมาเลยค่ะ มีมะกอกดองด้วยนะคะ มะกอกของสเปนค่ะ olive สเปนนะคะเพื่อนๆค่ะ flavor ก็คือ เป็นเผ็ดนะคะ เป็นรสเผ็ดนะคะ วันนี้ ไม่รอช้าค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ เห็นไอไหมคะ ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เลิกงานมาวันนี้ทำอย่างเดียวกระทะเดียวกินกัน ทั้งครอบครัวค่ะ ทั้งพ่อใหญ่ทั้งลูกเลี้ยงพ่อใหญ่ทั้งเด็กๆ กินกันเหมือนเดิมค่ะ มาค่ะ ไม่พูดมากเนาะ ร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ กับแกล้มของเรา ใบสะระแหน่ กินอะไรต้องมีผักนะคะ แม่สมศรี อาหารง่ายๆค่ะ เลิกงานมา หิวมากเลยนะคะ มาถึงก็จวดจ้าดเลยนะคะพี่น้องค่ะ สับปะรด ไปสเปน ไม่ได้กินสับปะรดเลยนะคะ ที่สเปนสับปะรดแพงมากนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ มาอังกฤษนี่3 วันแล้วนะคะ กิน สับปะรดเพราะว่าถูกค่ะ ลูกหนึ่งไม่ถึง1 ปอนด์นะคะ ที่สเปนแพงมาก แตงลูกเล็กกรอบมาก ผัดพริกแกงไก่ เนื้ออกไก่ล้วนๆเหมือนเดิม ใส่หอมหัวใหญ่ ใส่ ถั่วฝักยาวไปด้วยนะคะถั่วฝักยาวของฝรั่งค่ะ เขาเรียกพริกอะไรไม่รู้นะคะ หวาน เคี้ยวข้าวต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ มะกอก ของขึ้นชื่อของสเปนค่ะ มะกอกดอง เห็นหรือเปล่าเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ แตงลูกเล็ก อร่อย กินง่ายๆนะคะ กินง่ายอยู่ง่าย จะไปเอาอะไรมากกับชีวิตใช่ไหมคะพี่เพื่อนๆคะ เพิ่งได้มาเมื่อวานนะคะ หวานมาก ไม่เผ็ดด้วยนะคะพริกนี้ หวานมาก แมลงวัน หน้าร้อนก็ต้องมีแมลงวัน เผ็ดด้วยนะคะผัดพริกแกง เดี๋ยวคลิปนี้ต้องพอแค่นี้แม่สมศรีจะขอตัวกินต่อนะคะ ถ้ากินไม่สุภาพประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ